สวัสดีครับ MU9 นะครับ ตอนนี้เราโหมาเจอลุงตูมตามนะครับ
มีเพลงเด้อ สวัสดีครับผมมาซื้อกาแฟให้ลุงฮะ ก็
สั่งอะไรไป เอ็กต้า
อเมซอนเอ็กต้าเอเพโชของลุงจิมมี่ แล้วก็ black coffee ของแม่ผู้ใหญ่
อ๋อ
อีกอันหนึ่งก็เป็นอันคาปูชิโน่
ใครเอาอะไรบ้างนะ
อ๋อของลุงพลคืออเมซอนเอสเปรสโซ่ครับของลุงจิมมี่ก็เป็นอันอย่างก็ลืมละอัน เอสเปรสโซ่
อ๋อโอ้ลุงนี่ขาดไม่ได้เลยเนาะ
โอ้ต้องกินตลอด
กาแฟเนี่ย
ทุกเช้าต้องกินเอสเปรสโซ่อเมซอนเอสเปรสโซ่
เอ็กต้าเอ็กต้า
เอ็กต้า เอสเปรสโซ่ในของลุงจิมมี่
ลุง อืม
ส่วนของผมนี่เป็น อะไรเนาะ coffee น้ำผึ้ง
จอดด่วน ตอนนี้จอดด่วนนะครับ
ใช่จอดด่วนครับก็
เมื่อกี้ก็จอดด่วน
โอ้ถ้าวันไหนเร่งด่วนจริงๆอ่ะลุงพลแกไม่กินกาแฟก็ได้นะ มีครั้งหนึ่ง
ตอนไหน
ผมซื้อกาแฟให้แกใช่ไหมแกไปก่อน
ลืม
ไม่ใช่ลืมแกรีบเพราะว่าต้องไปให้ถึง2 ทุ่มไปวัดด่านพระอินทร์ตอนนั้นนะ
อืมอ้าวแล้ว
คือ ตอนนั้นมัน6:30จะทุ่มแล้วเนาะ
นั่งรถมาคันเดียวกันไหม
คนละคันผมมากับพี่ชัย
อ๋อ
ก็เลย
นึกว่ามาเดียวกันแล้วลืม
ส รุปแล้วก็ได้เอากาแฟน่ะส่งไปถึงวัดด่านพระอินทร์
จดละลาย
แม่นจนละลายเบิดแต่เราก็กินนะพี่น้องกินคือเก่า
<laughs> กินนี่ก็ อ๋อนี่เป็นประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับลุงพลแล้วก็กาแฟนะครับ
แม่นนะครับ
เช้าเช้านี่มีอย่างน้อยสามอ่ะ
อืมใช่ แกต้องกินเพราะแก
2 ถึง 3เพราะว่าอยู่บ้านหนึ่งแก้วละตื่นมาเนี่ย ป้าแตนชงให้ละแก้วหนึ่ง
เป็นคนดื่มเยอะนะ
ใช่ อันนี้ก็เราเติมน้ำมันเนาะ
ดื่ม ครับผมแวะเติมน้ำมันที่เตางอย
ไปเติมน้ำมันเมื่อกี้ซื้ออาวุธไปละ
อืม
เกี่ยวไง
อ๋อเออใช่ โอ้เสียดายจังเลยเนาะ ถ้าผมว่าถ่ายอยู่นะแต่ว่าลืมบันทึก
อ้าวพี่เทนถือกล้องไปอยู่
ซวยเลย แม่นลืมบันทึก้
โอ ยพลาดเองในช่องไงปะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยพลาดอีหลีมันหาพลาดเลยเสียดายเสียดายอุตส่าห์ได้คลิปถ่ายซื้อเคียว อันลุงจิมมี่นะเป็นสปอนเซอร์นะ
บ่อ๋อลุงจิมมี่นะครับซื้อเคียว
สปอนเซอร์ซื้อเคียวจริงๆจริงๆแกอยากซื้อ10 อัน
มันไม่มี มันหมดแค่นั้นเหมาทั้งร้านละ
แม่นเบิดก่อน มาข้างร้านแล้ว
โอ้โหเหมาทั้งร้านนะครับ
กับแม่ค้าเพิ่งก็ถามว่าซื้อเป็นอย่างไรแท้
อืม
ก็บอกว่าไปเกี่ยวข้าวพุ่นครับอู้บ้านปูพ่องพุ่นบ้านลุงพลเพื่อครับว่าเอ้าบ่เราอยู่พุ่นบอกว่าล่ะแม่ค้าก็ยังบ่ฮู้ว่าเราอยู่ไส
อ๋อแต่เป็นแม่ค้ารู้จักลุงพลอยู่
รู้จักอยู่ใกล้กันนั่นแหละครับ แต่ว่าเราบ่จักว่าจะไปเกี่ยว
อ๋อไปเกี่ยวใส่
ข้าวอยู่ไส
เอาลุงไปแล้วลุงไปแล้วเอ้ยลืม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 ตาม
ฮะ
ลืมตามแน่เลย
เราไม่ซื้อเราจะมาจอดนี้
อ๋อ <laughs> นึกว่าลืมตูมตาม ให้ลืมตูมตามได้ไงลุงขายกาแฟไม่ได้
<laughs> ลุงไม่ทิ้งผมหรอกครับ
นี่ คาลมอีกอะ
<laughs> เหมือนอย่างที่ผมนะครับ ไม่เคยทิ้งลุงเลย
นี่ปล่อยคาลมนะครับ
<laughs>
ฝากลุงตูมตาม แฟมิลี่ด้วยนะครับ
ครับผม ไว้ในอ้อมกอด
มาแล้วมาแล้ว
FC ด้วยนะครับ
ไปกวนรถลุงก่อน
เห็นไหมลุงมาจอดตรงนี้
ลุงจอดด่วนนะครับตอนนี้ลุงจอดด่วนนะครับ โดกกาแฟนะครับสั่งกาแฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเอา นี่นะครับ จอดด่วนนะครับ เมื่อกี้ได้ยินข่าวแว่วๆพี่อยู่ทางพี่ โอ้พี่ละวันจะเดินไปขึ้นรถที่ตรงนั้นนะครับ โอ้ โหถ้าลุงอยู่น่าจะโดนแซวอีกนะครับเนี่ย
โอ้ยพี่เร็วก็ต้องรอกาแฟตั้งนาน
<laughs>
จ่าเอ็มก็แซวพี่ตลอด
ขำๆพี่ไม่ซีเรียส
กาแฟได้ยังพี่ต้องอยู่
ยัง พนักงานมีคนเดียว ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับที่ปั๊ม เต่างอยนะครับ ที่เราก็แวะเติมน้ำมันแล้วนะครับนี่รถลุง รถเอ็มนะครับ โอ้รถจ่าเอ็มบูจริงๆนะครับ ใช้งานคุ้มมากนะครับแต่ใบบุญก็คุ้มนะเมื่อวานเนี่ย ใบบุญก็ลุยเหมือนกัน ลงปลาลงทงเพื่อนครับใบบุญ นี่ครับจอดด่วนนะครับ จอดด่วนแล้วก็เมื่อกี้ได้ยินข่าวว่าเหมาทั้งร้านนะครับเหมาเกี่ยวนะครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ลุงแหวงออนทัวร์นะครับโอ้นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
<laughs>
ลุงแหวงไง
โอ้ยไม่มาได้ไง
ต้องใส่ติดใจการเกี่ยวข้าวอยู่
เพิ่นขี่รถช้าๆไปจอดหน้าบ้านคุยกับยายอุ่นก็ได้มาจ้า
ต้องใส่ติดใจการเกี่ยวข้าวอยู่
โอ้ก็ติดใจเพราะว่ามันก็เพิ่งครั้งแรกครับเกี่ยวยังไม่ได้นานเท่าไหร่เอาวันนี้อาจจะได้เต็มที่เนาะ
แต่รู้สึกว่าจะมันนะ
ครับ
มันไม่ได้ก้มมากอ่ะ
เรื่อยๆไม่ได้ก้มมากมันสูงไง สูงไม่ได้ก้มมาก
นี่นะครับเปิดใจพี่แหวง
แต่ยังมีกำลังอยู่นะถ้าหมดกำลังก็คงจะลอยหลบลอยไปที่อื่นแล้วล่ะ <laughs> นี่ยืนรออยู่ทางนี่แหละถ้าวันยืนรออยู่ทางเห็นรถมาพอดี
ปล่อยบ้านยายอุ่นเลย
ก็ไม่อย่างก็มันก็ไม่หลายคนเท่าไหร่เนาะ
วันนี้ก็ พวกแม่รองแม่อะไรก็ไม่ได้มานะติดภารกิจ
ครับก็ไม่มาหลายคนด้วยเลยมาแล้วมากันไม่ได้ เราไม่รู้จะไปไหนด้วยนะตั้งใจจะมานี่แล้วเอาไปไหนก็ไปกันนะวะ
บรรยากาศ สุดยอดมากนะครับอุดมการณ์ของพี่แหวงนะครับไปไหนไปกันนะครับ
ไปซื้อผ้า
อาจจะไปอาบน้ำทั้งเลยนี่
ไปซื้อผ้าร้านค้า ก็ไปอาบข้างหน้าแหละเผื่อได้อาบ
คือมีผ้าเช็ดตัว
เป็นอย่าง
เผื่อได้มีที่อาบก็เอาเตรียม
เอาตอนนั้นพากันมานั่งอยู่นี่แหละ
อ๋อ
ไปซื้อเสื้อผ้าข้างทางอ่ะเขาขายอยู่ข้างทาง
สมัยก่อน สมัยอ่ะจ่าเอ็มผู้ติดตาม2,500
นี่ครับ ลุงจิมมี่นะครับ
ตอนนั้นมานั่งอยู่ตรงนี้
จ่าเอ็มบอกเวลาถ่ายอย่างนี้เดินรอบบ้าน บ่ได้เว้าหยังเลยยางอ้อมบ้าน
เอาละเอาแล
สมั้ยก่อนสมัยก่อน
ว
ยางอ้อมบ้านนั่นสิแหละ
เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
หัวโปกๆอ่ะเออเดิน
พายกระเป๋าพายกระเป๋าร้านอาหาร
เออ แล้วขาตั้ง
หลายอย่าง
ก็จะประมาณ
ยาวๆครึ่งๆ
ยาวๆยาวๆมันก็
มันก็ถืออะไรถือยาว
โอ้ยังอยู่ได้ไหมนั่นน่ะขาตั้งกล้อง
ถืออะไรเยอะ เออยางไปเรื่อยๆ
คือ
แต่เขาจะไปตัดทีหลัง
เชื่อไหมว่า ยูทูบเบอร์แต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนไปหมด
เปลี่ยนไปหมด
การแต่งตัว
ไม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมบอกลุงจิมมี่เหมือนเดิมบอก
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
ลุงจิมมี่รอตลอดแหละ
ผมจำได้ขาตั้งกล้องลุงจิมมี่ไม้เซลฟี่
งอง
จำได้ผมจำได้
ขอหลานสำเร็จน่ะ
บอก
ของหลาน
โอ้
เขาแถมมา
นี่ครับ เราบรรยากาศเดิมๆนะครับ
จำได้ไหมฮัน ตุ้มตามเอาบอลลุงขายเรามีอันไหนแล้วก็มาขายเจ้าขายอะไร
ตูมตามมาตัวขายเลยขายนู่นขายนี่ให้ป๋า
เออนี่ขายให้ไม่ได้ใช้เลยนี่
ไม่ว่าจะเป็นไฟ
เออ
เป็นในที่ยึดโทรศัพท์ ตูมตามจะเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับตอนนั้น
คือลุงจิมมี่เราจะฝากซื้อพ่อกับหูจักร้านซื้อไงเราไม่มีเวลาไปซื้อ พ่อก็เลยเอามาให้แจกจ่ายยูทูบเบอร์ทุกคน
วันนี้กลับกี่โมง
ใคร
ก็กินข้าวเที่ยง bye bye นะ bye bye
เบิ่ง ซื้อของแต่ละเทื่อ
ถ้าผู้บังคับบัญชาดูอยู่นะครับรีบเอาขั้นขึ้นให้เร็วๆนะครับ
<laughs> ก็พรุ่งนี้ทำงานพรุ่งนี้ทำงานก็วันนี้เดี๋ยว
ความฝันของหลายๆคนไม่ดูข่าวนะ ผมดูข่าวไม่ใช่เดี๋ยวจะเคลียร์กับจ่าเองเคลียร์ก่อน
<laughs>
คือดูข่าวแล้วมันมีการโพสต์ว่า
นี่ครับ
ปลอมตัวเป็นตำรวจ ปลอมตัวเป็นนายทหาร ปลอมตัวเป็นนายทหาร
เฮ้ยเคสคืองามเลยวะ
เขาจะถ่ายคำ
เคสก็สวยยังไง
แล้วปิดไว้ก่อน
โอ้โหลุงจิมมี่เคสสวยมากนะครับ
ปิดไว้ก่อน
ใส่ชุดข้าราชการนะครับ
เลย คือถ้าปลอมตัวเป็นนายตำรวจปลอมตัวเป็นนายทหารเนี่ยมันจะแบบว่า มันสุดยอดล่ะสาวชอบ
นี
แต่ไอ้นี่เนี่ยไม่เคยเห็นใส่ชุดเลยนี่โอ้ยทำไมไม่ใส่
่
มันเท่นะ
ใส่อยู่เวลาทำงานนะ
ขนาดลุงนี่ไปสอบ ไม่รู้กี่ครั้งยังไม่ได้
ไม่วันราชการก็ใส่อยู่
เออมันเท่นะมันเท่แล้วก็เรา
อันนี้เรามา ทำงานนอกเวลา เอามาหารายได้เสริม
ไม่หมายถึงว่า รออะไรเนาะข้าราชการก็รอขั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
รอไต่ระดับขึ้นไปถ้าได้เป็น
ถ้าสองขั้นก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ
ไอ้จ่านี่อยู่กี่ปีถึงจะได้เป็นนายร้อยหนึ่งหรือต้องสอบอย่างเดียวโอ้ยสอบอย่างเดียวเนาะ
สอบครับ สอบ ครับ
แล้วสอบหรือยังอ่ะ
สอบ2 ปีแล้วครับ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
โอ้
ก็
ย
ขอความ เมตตานะครับจากผู้บังคับบัญชานะครับ
แน่ผู้บังคับบัญชา
กำลัง
กำลังบอก
ขอความเมตตา
อ๋อขอความเมตตานะ ถ้านายดูอยู่นายต้องรีบพิจารณานะ
<laughs>
ลูกน้องคนนี้แบบโคตรขยัน
นี่
ถ้าได้ไปอยู่หน้าห้องเนี่ยว่าสุดยอดนะเอาไปเป็นอะไรก็ได้นะอยู่หน้าห้อง
พลขับพลขับ
ไม่มันไม่ได้เลยถ้า ถ้
ตั้งหน้าห้องใช่ไหม
าทหารเนี่ยเขาเรียกอะไร สัญญาบัตรนะ
ประทวนกับสัญญาบัตรสัญญาบัตรในร้อยขึ้นไป
เออ สัญญาบัตรถ้าเป็นสัญญาบัตรนี่ เอาแค่ไปเปิดประตูแล้วก็เดิน
ถือกระเป๋า
เออนั่นก็สุดยอด
ทอสอเขาเรียกทอสอ
พศ นายพิจารณา
โอเคนะครับ นี่ครับลุงจิมมี่มา
สำหรับคลิปนี้
สอบถาม
ให้ได้เร็วๆเด้อร้อย
สาธุสาธุ
ร้อยเอกเนาะ
ร้อยตีก่อนตัว
โตนเลย
โอ้ยแกกระโดดหลายมันสิเขาเจ้าสีคิ้ว
เหรออ๋อคิวใช่ไหม